คลิปนี้ผมจะอัปเดต ID สมัครใหม่เซิร์ฟดาร์กโกโก้หลังจากที่เล่นได้แล้ว 3 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอาณาจักรคุกกี้ก่อน ID นี้ตอนนี้ก็ปราสาทหลักอยู่ที่เลเวล 11 แล้วนะครับ แน่นอนว่าเรากะทำถึงเลเวล 15 อยู่แล้ว แต่จะได้เร็วช้าขนาดไหน ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับผมคิดว่า 11 ไป 12 ใช้เงินหลายล้านแน่ๆ และเงินผมมีอยู่ 200,000 เงินขาดมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะได้กดอัพปราสาทขึ้นเลเวล 12 เนี่ย น่าจะสักวันเสาร์อะไรเงี้ยอีก 3 4 4 5 วันหลังจากเนี้ย ขอเวลาไปหาเงินก่อน นะครับ เงินในเกมขาดมากจริงๆ ใช้เยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ ID นี้เนี่ยก็ได้มีการอัพพวก landmark ที่บวก status เนี่ยเลเวลไปค่อนข้างเยอะแล้ว เงินผมหมดกับการอัพพวกนี้นี่แหละนะครับ ตอนนี้ landmark อันนี้เลเวล 10 อันนี้ 10 อันนี้ 10 อันนี้คือสำคัญมากลดเสียหายเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ 9 นะครับ แล้วก็อัตรา cri เลเวล 6 cri damage ไม่ได้อัพไม่มีตังค์นะครับ <laughs> แล้วก็พูดถึงเรื่องของแล้วผมจะหาเงินจากไหน จริงๆแล้วเงินก็หาจากการส่งนกได้แหละ ผมส่งนกทุกวันอยู่แล้วเอาจนได้หีบวันนี้นะครับ แล้วก็ผมกะว่าสัปดาห์นี้ก็คือ ศุกร์นี้4 ทุ่มใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีบวกโบนัสเงิน 20 หรือ 30%นั่นแหละ ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะ all in เต็มที่เลยเพื่อเอาเงินให้มันได้เยอะที่สุด เพื่อที่เราจะได้เอาเงินไปอัพปราสาทแล้วก็อัพอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ID ผมเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนอกจากปัญหาขาดเงิน ซึ่งน่าจะเป็นกันหลายคน ก็คือขาดน้ำตาลก้อนนะครับ น้ำตาลก้อนขาดมากแบบโอ้โห ขาดจนแบบว่าไม่พอจริงๆ แบบมีเท่าไหร่ไม่พอมีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันมีหมื่นหมดหมื่น จริงๆนะ เพราะว่าผมใช้น้ำตาลก้อนในการผลิตหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโรงตีเหล็ก นี่ขนาดโรงตีเหล็กเนี่ยผมยังไม่ปลด 300 เพชรนะ ยังไม่พอใช้เลยนะ มีผลิตไอ้พวกดอกไม้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งไม่พอแล้วก็นอกจากน้ำตาลก้อนที่ผมขาดแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือขาดเจ้าตัวนมนะครับผมน้ำนมมิลกี้ ขาดมากนะครับผมอยากให้ดูนี่เนี่ย ดูสิเนี่ยนี่ขนาดแบบโรงการผลิตยังไม่เยอะนะ เมื่อเทียบกับแป้งหรือเบอร์รี่ ซึ่งผมมีเยอะมากอะไรอย่างนี้ไม่ขาดเลยนะ นี่ขนาดผมแบบไอเดือนแรกอะ่ะเราเติมเจ้าตัวแพ็คไอผลิตอันนี้ มาแล้วนะ ยังไม่พอเลยจริงๆนะครับผมขาดจริงๆ เดี๋ยวผมต้องไปอัพเลเวลอันนี้เพิ่มแล้วแหละ ผมมีแผนว่าถ้าเดือนถัดไปเนี่ย หมายถึงว่างบการเติมของเรามาแล้วเนี่ย ผมก็คงจะเล็งแพ็คของผลิตไว้ 2 อย่างของผลิตอัตโนมัติ ก็คือเล็งน้ำตาลก้อนหนึ่งแล้วก็เล็งเจ้าตัวนมอีกหนึ่งนมนี่ต้องมี 2 ชุด นมนี่ผมบอกเลย ID หลักผมก็ยังไม่พอ ID หลักผมอ่ะมีโรงผลิตนม 2 อัน อัพเลเวลเต็มหมดนะ อันนั้นยังไม่พอเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเดือนหน้าสถานการณ์ ID ผม ID เนี้ยยังเป็นแบบเนี้ย ผมน่าจะจัดเจ้าตัวแท้งนมมิลกี้แล้วก็เจ้าตัวน้ำตาลก้อนนะครับผมแต่คงไม่ได้กดทุกอัน เพราะว่าผมยังรู้สึกว่าอันอื่นของณตอนนี้ยังไม่ขาด เดี๋ยวขอดูสถานการณ์เดือนหน้าด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแพ็คของอัปเดตใหม่อ่ะโชว์ให้ดูเลยว่ายังไม่ได้เติม เพราะว่าอย่างที่เราเคยบอกไปว่างบของเดือน 5 เนี่ยเราใช้ไปแล้วนะครับ ฉะนั้นงบเดือน 5 มาหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไว้ถ้าเดือน 6 เนี่ยพอเข้าเดือน 6 แล้วเนี่ย ถ้ามันมีแพ็คไหนที่น่าสนใจคืออาจจะเป็นแพ็คเดิมยังอยู่หรือแพ็คใหม่เนี่ย ค่อยว่ากันนะครับ เดือนนี้คือมี ID นี้มีแผนจะเติมเฉลี่ยเดือนละ 1,000 อาจจะบวกลบนะครับบางเดือนถึงบ้างไม่ถึงบ้างแล้วแต่นะครับ ส่วน ต่อไปผมพูดถึงอาด่านหน่อยละกันตะลุยด่านตอนนี้ ID นี้ถึง 12-29 นะครับ 12-30 ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านไปต่อไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้มีตัว damage ที่มันแรงๆแบบ 1-2 ตัว ก็คือพวกฉลามแวมไพร์เข้าลาย ไม่ได้ทำไว้เลยนะครับ มันมีแต่ตัวตีหมู่กับตัว buff เสริมอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวอะไรหน้าเอาอะไรมาผ่านนะครับ ไม่ผ่านปกติแล้วแหละ มันก็ไม่ควรจะผ่านหรอก ถ้ามันผ่านเนี่ยผมจะแปลกใจ ส่วนคุกกี้ที่มีใน ID ตอนนี้เนี่ยก็เท่าเดิมนะ เพราะว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 มา ตั้งแต่บาวผม 5 ดาวเนี่ยผมไม่ได้สุ่มคุกกี้เลยนะ ยกเว้นพิมพ์ตัดฟรี แต่คือไม่ได้ใช้เพชรกดเลยนะ ผมเอาเพชรไปเปิดช่องการผลิตหมดเลยหลักๆนะครับ คุกกี้ทุกตัวเลเวล 50 หมดแล้ว 4 ตัว แล้วก็ Brown Sugar เลเวล 60 เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ผมมีแผนจะทำ 60 ทีละตัว ผมมีแผนว่าหลังจากบาวผมจะทำ Dark โกโก้เป็นตัวที่เลเวล 60 เป็นตัวต่อไป แล้วก็ถ้า Dark โกโก้เสร็จอาจจะเป็นเอแคร์นะครับ เอา Dark ก่อนก็นานอ่ะ50 ไป 60 มันโคตรยากเลยนะครับ เริ่มปกติแหละ <laughs> ส่วน ID นี้ไม่ได้ทำไวเบอรี่นะ เพราะว่าลูกกวาดไม่พอแล้วก็เพชรยังไม่เยอะพอนะครับ คือถ้าได้ไวเบอรี่มาเท่ากับว่าผมต้องเอาลูกกวาดไปทุ่มกับทำไวเบอรี่ใช่ไหมมันจะทำให้ตัวอื่นๆเนี่ยเลเวลช้าด้วย ซึ่งผมมองว่าตัวอื่นๆในที่นี้ก็คือ Dark เอแคทับทีมแก่เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ Y ดีกว่าไหม Y ดีกว่า ใช่ Y ดีกว่า แต่ตัวพวกนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเหมือนกัน และเราทำเลเวลเยอะแล้ว ผมก็เลยคิดว่าถ้าไหนๆเราจะไม่ทำ Y อยู่แล้ว ผมก็ไม่สุ่มเลยนะครับสำหรับ ID นี้นะ
ฉันจะหาบางอย่างที่สูญหายไป
ไม่เหมือน ID หลัก ID หลักคือจัด 5 ดาว ID นี้
ไม้น่ะเหรอ
0 ดาวนะครับ
น่าจะหาเจอนะ
ก็เดี๋ยวเก็บเพชรไว้ก่อนไว้รอถึงเวลาที่มีตัวใหม่มาแล้วลูกกวาดพร้อมเพชรพร้อมเดี๋ยวเราค่อยทุ่มไปทำตัวนั้นทีเดียวนะครับเราถ้าเราเล่นเซิร์ฟนี้เราต้องบริหารทรัพยากรนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ซึ่งเซิร์ฟเปิดใหม่เนี่ย ID มันก็ใหม่ตามของก็จะยังไม่ได้เยอะตามมาก ส่วนพูดถึงKingdom Arena ต่อนะครับ Kingdom Arena ID นี้ล่าสุดก็ตกมาอยู่ top 100นะครับ จากก่อนหน้านี้ top 50 ใช่ไหมตอนนี้กลับเป็น top 100อยู่แล้ว มันเข้าใจได้ที่ช่วงแรกๆมัน top 50 เพราะว่าเราเติมไปประมาณ 1,000 2,000 ใช่ไหมมันคือ 2,000 อ่ะมันคือรวมโควต้า 2 เดือนใช่ไหม เราก็เลยขึ้นอันดับได้เร็ว พอสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่เราไม่ได้เติมแล้ว เพราะว่างบการเติมเราหมดตังค์หมดอะพูดง่ายๆนะครับ อันดับมันก็เลยตกลงเพราะว่าคนอื่นเขาทุ่มในการเติมมากกว่าเรานะครับผมแล้วก็จะขยันกว่าผม เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมางานผมยุ่งนิดนึง ก็เลยเข้ามาดูแลใน ID น้อยหน่อยนะครับ มันก็เลยไม่ได้ฟาร์มของอะไรไว้เยอะมาก มันก็ตกด้วยทั้งเรื่องของดูแล ID น้อยลง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะแต่หลังจากนี้เริ่มว่างแล้วก็คงจะกลับมาดูแลเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ นี่เนี่ยแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร เพราะว่า top 100ผมมองว่าก็เป็นระดับที่เยอะมากอยู่แล้วนะ คือ ID หลักผมมาเซิร์ฟ pure ID นั้นยัง top 100ไม่ได้เลยนะ ID นี้คือขึ้นมา top 100ได้แบบสบายนะครับผม เนี่ยนะ แต่คิดว่าจบซีซั่นน่าจะขึ้น Grand 2ก็สบายอยู่แล้ว top 200ยังไงก็ได้นะครับ Grand 2เนี่ย แต่ไม่ต้องรีบค่อยๆไต่ไปก็ได้นะครับผม ตอนนี้พลังทีมก็ 300,000แล้วนะครับ ส่วนกิลยังอยู่กิลเดิมนะ ไม่ได้ย้ายกิลแต่อันดับกิลมันตกไปแล้ว กิลผมตอนนี้มันตกมาอยู่อันดับ 7จำได้ว่าคลิปที่แล้วน่าจะอันดับ 3 หรือ 4 มั้ง <laughs> อย่างอื่นก็ไม่ได้เล่นเพิ่มนะศึกผู้พิทักษ์ก็ไม่ได้เล่นนะครับศึกผู้พิทักษ์เนี่ยผมกะว่าจะรอวันท้ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อเราจะได้ท็อปปิ้งที่ดีกว่านี้ หรืออาจจะมีตัวใหม่มาเพิ่มหรืออะไรก็ ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนนั้นแต่ตอนนี้ผมยังไม่รีบมากนะครับ แล้วมันต้องใช้เงินซื้อคบเพลิงด้วยอ่ะเงินผมไม่มี <laughs> อ่ะน่าจะหมดแล้วนะสำหรับอัปเดต ID นี้นะครับ ใครเล่นอะไรถึงไหนยังไงแล้วมาพูดคุยแชร์กันได้นะไอเรื่องขาดน้ำตาลกับนมอ่ะมีใครเป็นเหมือนผมไหม ผมแบบว่าไม่ไหวจริงนะครับ ขาดแบบขาดขาดนะครับ แต่ ID นี้คือมันก็ได้ตัวใหม่มาแล้วนะ ตัวใหม่คือเนี่ยไอชื่ออะไรนะกงศูนย์ใช่ไหมไม่ทำนะครับ ไม่ทำตัวมันไม่ได้ดีมาก คือตัวมันก็ดีแหละแต่ไม่ได้ดีมากผมก็ไม่ทำนะครับผม คือผมไม่รู้ไงเซิร์ฟนี้เล่นแล้วดีไหมแต่ลูกกว่าผมไม่มีผมก็ไม่ทำ คือเซิร์ฟตัวเนี้ยเล่นในเซิร์ฟ Pure หรือ Holy เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ไม่ได้ดีมากใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ในเซิร์ฟ Dark มันจะดีขนาดไหน เพราะว่าผมไม่ได้จับเองแล้วผมเจอคนที่ใช้มันก็ผมก็ตีเข้าทุกคนนะครับ ยังไม่ค่อยเจอตึงๆมากที่เจอในเซิร์ฟนี้นะ คิดว่าน่าจะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปสัปดาห์หน้าผมน่าจะกดขึ้นปราสาทเลเวล 12 ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปหาเงินก่อนใช้ทองเยอะมากเลย สวัสดีครับ